ถ้ามาไทยชอบกันไหม Deepal จี สามหนึ่งแปด สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ พี เอช อี วี นะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยบึกบึนมากเลยดูดิ Daytime Running Light ของเขาเนี่ยสวยมากเลย ข้างบนมีไฟส่องสว่างให้ด้วยด้านบน แล้วก็ตรงนี้มีไว้สำหรับลากจูงเห็นไหม แข็งแรงบึกบึนแล้วก็เท่มากๆเลย มาดูในส่วนของล้อนะคะ คันนี้เป็น สิบแปด นิ้วนะ แล้วก็ดูดีไซน์เป็นโลโก้ของ Deepal เลยนะ รัดด้วยยาง Continental ด้วยสวยมาก อย่างที่บอกนะคะ คันนี้เป็น พี เอช อี วี อันนี้ก็คือเป็นช่องชาร์จไฟของเขานะคะ มี ดี ซี แล้วก็มี เอ ซี ด้านท้ายโคตรว้าวทุกคน อันนี้คือยางอะไหล่จริง ๆ เลยนะ มีช่องเก็บของให้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้มีพื้นที่กว้างขวางเลย แล้วก็อันนี้มี วี ทู แอล ให้ด้วย อันนี้สามารถปล่อยกระแสไฟได้ max สุดคือ สามพันสามร้อย วัตต์ คันนี้ไม่ต้องกลัวขึ้นลงลำบากเขามีบันไดให้ แล้วก็ดูนะ แข็งแรงมาก แผงประตูมีอะไรบ้าง อันนี้คือเปิดประตูใช่ไหม แล้วก็อันนี้มีปรับเปิดกระจก มีปรับอุณหภูมิร้อนเย็นให้ด้วย มีเบาะนวดให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะมี ยู เอส บี Type C มาให้ ในส่วนของเบาะนั่งสบายมาก โคตรนิ่มเลยทุกคน แล้วก็ตรงนี้มีอะไรให้ อ่า อันนี้มีที่วางแก้วให้สองตำแหน่งนะคะ มีแอร์หลังมาให้ด้วย หลังคา panoramic sunroof ตรงนี้เป็นเกียร์นะทุกคน หน้าตาแปลกประหลาดมาก เขาโยกแบบนี้นะ อันนี้ตัว P parking อันนี้คือพวงมาลัยด้านหน้านะ มีหน้าจอแดชบอร์ดมาให้ แล้วก็มีหน้าจอ infotainment มาให้ด้วย เป็นไงกันบ้าง คันนี้ถ้าเข้าไทยจะซื้อกันปะ?